สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ spoil ผลของ SmackDown วันที่ หก เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ค้างคากันระหว่างซาชาแบงค์นะครับ แล้วก็เบียนก้าบิแลที่เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยซาชาแบงค์ได้หักหลังเบียนก้านะครับ ก่อนที่จะปิดโชว์ไป รวมทั้งเรื่องราวของแชมป์แท็กทีมระหว่างเรมิเซโอ โดมินิกมิสเตริโอ แล้วก็ดิอูโซนะครับ ทั้งคู่เนี่ยได้มีการประกาศแมตช์ที่จะเจอกันใน Summer Slam แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมทั้งคู่เดือดที่สุดนะครับ อย่าง Edge แล้วก็ Seth Rollins นั่นเอง เอาล่ะ เรามาเริ่มรายการหลักกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เริ่มรายการมาด้วยซาชาแบงค์ครับ ซาชาแบงค์บอกว่า The Boss กลับมาแล้ว และนั่นหมายความว่าถึงเวลา Boss Time ฉันกลับมาเนี่ยเพื่อรับความโดดเด่นที่ควรจะได้ ความโดดเด่นที่ฉันสร้างขึ้นมาเองกับมือ และจะไม่มีใครมาแย่งความโดดเด่นจากฉันไปได้อีก สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันจัดการเบียนก้าไปอย่างง่ายดาย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฉันทำให้เราเห็นแล้วว่า เมื่อเบียนก้าโดนลุมเนี่ยมันเป็นยังไง เบียนก้าไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่มีฉัน นางนั่นเนี่ยไม่เหมาะกับการเป็นคู่เอกของ WrestleMania หรอก มันไม่สามารถเป็นได้ถ้ามันไม่มีฉันยืนอยู่เคียงข้าง แต่นางนั่นกลับไม่เคยให้ความเคารพฉันเลย ไม่แม้กระทั่งพูดขอบคุณด้วยซ้ำ ดังนั้นเหตุผลเดียวที่ฉันกลับมา SmackDown นั่นก็คือการทำให้เบียนก้าจะต้องชดใช้ เบียนก้าบิแลเปิดตัวออกมานะครับ เบียนก้าบอกว่าอย่างแรกเลย เธอไม่ควรจะปากเสียในตอนที่ฉันกำลังจะออกมา เธอคิดว่าฉันเนี่ยไม่มีอะไรเลยถ้าไม่มีเธออย่างนั้นเหรอ หลังจากที่เธอขอให้ฉันเลือกเธอหลังจากที่ฉันชนะ Royal Rumble นะนะ เพราะเหตุนั้นต่างหากเราถึงได้เป็นคู่เอกใน WrestleMania เธอต่างหากที่อยากจะโดดเด่น และฉันเป็นคนมอบความโดดเด่นนั่นให้เธอเอง ถ้าเธออยากได้แชมป์มากนัก ก็มาเอาไป เซเลน่าเวก้าเปิดตัวออกมานะครับ เซเลน่าเวก้าบอกว่าไม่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  สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก่อนที่ซาชาจะโผล่หน้ามา เธอยอมรับคำท้าของฉันแล้วนะเบียนก้าอย่าลืมสิยะหล่อน เบียนก้าบิแลบอกว่าได้เลย ซาชาแบงค์ฉันจะสู้กับเธอในซัมเมอร์สแลมและเซเลน่าฉันจะเจอกับเธอในคืนนี้ ตัดภาพมาที่เดอะมิสเตริโอนะครับ เลบอกว่าทำไมลูกถึงไปท้าสู้กับเจในคืนนี้อีกเล่า พ่อรู้ว่าลูกนะอยากเอาชนะ แต่เรามีโปรแกรมที่จะชิงแชมป์กันในซัมเมอร์สแลมแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพ่อเอาชนะไปได้ด้วยความช่วยเหลือของลูก แต่เราต้องรักษาโมเมนตัมของเราไว้เพื่อที่จะเอาแชมป์แท็กทีมของเรากลับคืนมา แต่ภาพคู่แรกนะครับ เจอูโซเจอกับโดมินิกมิสเตริโอ ตัวแมตช์เนี่ยไม่แย่มากเท่าไหร่ถือว่ากลางๆนะครับแต่จากที่ดูเนี่ย โดมินิกเป็นคนได้เปรียบเกือบทั้งแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับข้อเสียของโดมินิกก็คือการเคลื่อนไหวที่ไม่ต่อเนื่องครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยพยายามจะใช้ท่าต่อเนื่อง ให้มันดูกับการสมเป็นนักมวยปล้ำสายเหินหาวแต่ตัวแกไม่ได้มีความพลิ้วขนาดนั้นน่ะเพราะว่าการวิ่งการเด้งเชือกหรืออะไรต่างๆมันยังดูยั้งแรงพอสมควรมันก็เลยดูช้า พวกสายเหินหาวเนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับเวลาเขาวิ่งเวลาเขากระโดดเนี่ยเขาจะเต็มร้อยเสมอเพื่อความเร็วแล้วก็ความสวยงาม ในด้านของเจเนี่ยคือโดนยำยาวๆเลยครับตั้งแต่จิมมี่กลับมานะครับเจก็ต้องมาอยู่ในลีกแท็กทีมทำให้บารมีของเจอูโซเนี่ยหายไปพอสมควร ตอนแรกเนี่ยผมแอบลุ้นให้เจอูโซเข้าร่วม Money in the Bank ด้วยซ้ำลุ้นให้ได้กระเป๋าด้วยซ้ำ นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูไม่โดดเด่นเท่าตอนที่อยู่คนเดียวนะครับแม้กระทั่งถือเข็มขัดแชมป์แท็กทีมอยู่ก็ตาม ตอนจบนะครับโดมินิกมิสเตริโอกระโดดพลาด แล้วก็โดน superkick ตามด้วย splash กดนับสามไป แต่ภาพมาที่เอ็ดนะครับ เอ็ดให้สัมภาษณ์เรื่องการลอบทำร้ายของเซธโรลินเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอ็ดบอกว่าเซธโรลินเนี่ยมันเป็นไอสารเลวคนหนึ่ง คืนนี้เซธเรียกฉันไปเจอบนเวที ฉันคิดว่าฉันจะตอบรับคำร้องของมันเพราะฉันจะไปเป็นคนสารเลวใส่มันบ้างคู่ที่สองนะครับชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลอพอลโลครูซเจอกับคิงนากามูระ แมตช์นี้ไม่มีอะไรเลยครับเตะต่อยกันนิดหน่อยแล้วก็นากามูระเตะก้านคอกด ก่อนที่ อาร์ ซี เนี่ยจะมาดึงขาออกไป แถมตอนจบยังมีจังหวะงงๆด้วย นะครับ หลังจบแมตช์เนี่ย อาร์ ซี จะขึ้นมาอัดนากามูระนะครับแต่ว่าก็โดนสวนไป โดยส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่านี่คือแมตช์ชิงแชมป์อ่ะมันควรจะมี moment สนุกสนุกสักหน่อย ถึงแม้มันจะเป็นแมตช์ที่ ปูเรื่องราวเท่านั้นก็ตามแต่นี่คือไม่มีอะไรเลยอ่ะคือเตะก้านคอมันไม่ใช่ท่าที่จะจบแมตช์ได้อ่ะมัน อาร์ ซี ยังไม่ต้องเข้ามาช่วยก็ได้ถือว่าเป็นแมตช์ที่แย่มากๆแมตช์หนึ่งนะถึงแม้จะเป็นการปูเรื่องราวเพื่อชิงแชมป์ต่อก็ตาม ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีการท้าทายกันอย่างเป็นทางการนะครับแต่คิดว่าคิงนากามูระกับอพอลโลครูซน่าจะชิงแชมป์อินเตอร์กันในซัมเมอร์สแลม ก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับ แต่ภาพมาที่พอลเฮแมนให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่จอห์นซีนาเข้ามาเซ็นสัญญาแทนฟินบาเลอร์นะครับ พอลเฮแมนบอกว่าไอ้ขี้ขโมยจอห์นซีนา ไอ้ขี้ขโมยที่ขโมยอากาศของท่านหัวหน้าเผ่าหายใจไอ้ขี้ขโมยที่มาขโมยสัญญาชิงแชมป์จากฟินบาเลอร์ ฉันขอถามหน่อย ถ้ามันมีสัญญาพัฒนาเมืองนี้ราคาเจ็ดสิบห้าล้านดอลลาร์และฉันเอาไม้ไปฟาดคนรับเงินและเซ็นชื่อตัวเองลงไปฉันจะได้เงินเจ็ดสิบห้าล้านนั้นไหม ไม่ไม่หรอก สัญญานั่นนะมันเป็นสัญญาที่ปัญญาอ่อน การเคลมว่าจอห์นซีน่าจะเจอกับโรมันเรนเนี่ยมันน่าสมเพช แต่ wwe ต้องยอมให้ซีน่าเข้ามาชิงแชมป์ทั้งๆที่เขาไม่สมควรจะได้รับ เพราะงั้นเนี่ย ท่านหัวหน้าเผ่าไม่มีอะไรจะพูดกับจอห์นซีน่าหรือแม้กระทั่งกับเธอเคล่า เข้าใจตรงกันนะ บิ๊กอีมายืนหัวเราะหลอนๆอยู่ข้างหลังนะครับ ก่อนที่พอลเฮแมนจะเดินหนีออกไป แต่ภาพมาคู่ที่ สาม ครับทามิน่าเจอทีเกนน็อกซ์จากตอนแรกเนี่ยใช้ชื่อแค่ว่าน็อกซ์เฉยๆนะครับ ตอนนี้กลับมาใช้ชื่อเดิมอีกแล้ว งงกับทีมงาน แมตช์นี้อะไรวะเนี่ยคือคำอุทานแรกจากปากผมที่ดูนะครับ จริงๆจะอุทานหยาบกว่านี้ก็เถอะ แต่แบบคือเฮ้ยทาเกนน็อกเนี่ยใน เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยปล้ำมันมากเลยนะ แต่ทำไมพอมาขึ้นปล้ำใน SmackDown แล้วมันดูจืดๆวะ เหตุผลก็คือว่าทามิน่าปล้ำแบบ เอ็น เอ็กซ์ ที ไม่ได้ครับ ทามิน่าเนี่ยตัวใหญ่แต่ทักษะการปล้ำไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาไร้คุณภาพพอสมควรเลยทามิน่าเนี่ยเน้นไปที่ความตัวใหญ่จับจับเวียงเวียงครับ ทั้งแมตช์ใส่อยู่ สาม ท่า clothesline headbutt แล้วก็ superkick ดังนั้นเนี่ย ถ้าแชมป์โดนทีเกนน็อกใส่ท่าเยอะๆ เท่ๆ ยับยับทามิน่าก็จะหมองลงนะครับ กลายเป็นว่าก็ต้อง drop skill ของตัวเองลงมาเพื่อให้แมตช์ดูไม่น่าเกลียด ตอนจบเนี่ยชอตซี่ทำปืนลั่นนะครับ จนทาเกนน็อกสามารถรวบกดเอาชนะไปได้ ส่วนตัวมองว่าถ้าจะยากขนาดนั้นก็ให้ทามิน่าเสียแชมป์ไป ให้คนอื่นเขาถือเป็นทีมอ่ะ คนอื่นที่เป็นทีมก็มีเยอะแยะนะครับ หรือแม้กระทั่งกรณีที่แย่ที่สุดก็ให้ไนอาแจ็คแล้วก็เชนาเบสเลอร์ถือแชมป์กลับไปก็ได้ แต่ตอนนี้ สองคนนั้นก็แยกทีมกันแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยใน wwe แทบจะไม่เหลือ tag team หญิงแล้วครับ ก็ต้องมาดูกันว่าใครจะได้เข็มขัด tag team เส้นนี้ไปครอง แต่ผมรู้สึกว่าทามิน่าถือเริ่มไม่ work แล้วอะปล้ำไม่สนุกเลยสักวัน แต่ภาพมาที่อดัมเพียสซอนยาดีเวลแล้วก็เซเลนาเวกานะครับ เซเลนาเวกาบอกว่า ฉันควรจะได้ออกไปชิงแชมป์เป็นคู่ต่อไป เพราะเบียนก้าเนี่ยรับคำท้าของฉันแล้วถึง สอง รอบซอนยาดีเวลบอกว่าเบียนก้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ประกาศแมตช์ใดๆ พวกเราต่างหากที่มีสิทธิ์ เพราะงั้นเธอต้องไปชนะเบียนก้าก่อน ถึงจะได้แมตช์ชิงแชมป์เซเลนาเวกาบอกว่าได้เลย ฉันรู้ว่าฉันเอาชนะซาชาแบงค์ได้ และคืนนี้ฉันจะเอาชนะเบียนก้าบิแลด้วย แต่ภาพมาที่หน้าเวทีนะครับ เอ็ดเปิดตัวออกมา เอ็ดบอกว่าหวัดดีทุกคน เซธโรลลินไม่โผล่หน้ามาที่นี่คืนนี้ ฉันไม่โทษเขาหรอก เพราะถ้ามันโผล่หน้ามาที่นี่สิ่งที่ฉันจะทำฉันจะต้องเข้าคุกอย่างแน่นอน ฉันไม่ชอบขี้หน้าหมอนั่นเลย มันทำให้ฉันพลาดได้แชมป์ใน Money in the Bank และสิ่งที่ฉันไม่ชอบที่สุดก็คือเมื่อฉันมองมัน ฉันเห็นตัวเองในอดีต เพราะฉะนั้นฉันจะเป็นคนจบชีวิตมันเอง เซธโรลลินโผล่มาที่หน้าจอนะครับ <laughs> <laughs> นายออกมาพูดเพื่อบอกว่านายยอดเยี่ยมอย่างนั้นเหรอเพื่อน นายออกมาเพื่อที่จะจัดการเรื่องทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ หลังจากที่นายโดนฉันฟาดหัวไปด้วยกล้องอันเบลเลอร์เนี่ยนะ เอจถึงแม้นายจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยม นายจะเป็นคนฉลาด แต่ว่าคนที่ฉลาดจริงๆเนี่ยเขามักมีแผน B เสมอ เอจบอกว่าฉันมีแผน B นะพวก แผน B ของฉันก็คือนายกับฉันเดี่ยวเดี่ยวตัวตัวครั้งแรกใน Summer Slam เซธก็บอกว่า ฮ่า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 นายคิดว่านายเป็นคนตัดสินทุกอย่างเหรอเอช ฉันต่างหากเว้ย ฉันต่างหากที่เป็นคนตัดสินสิ่งต่างๆ นายกับฉันใน Survivor Series งั้นเหรอ อืม ฉันจะขอคิดดูก่อนนะ แต่พอฉันลองคิดดูแล้วเนี่ย ฉันว่านายจะรู้บางสิ่งบางอย่าง นายน่าจะรู้ถึงกลิ่นอายของรองเท้าฉันที่วางไว้บนหัวนาย และนายน่าจะเข้าใจเวลาโดนกระทืบหัวลงไปที่พื้นเนี่ย มันเป็นยังไง อาชีพของนายเนี่ย ฉันจะจบมันเอง นายจะได้กลับไปเป็นสามีที่ดีเพื่อน นายจะได้กลับไปเป็นพ่อที่ดีเลี้ยงลูกๆของนาย เอชบอกว่า นายคิดว่านายจะปั่นหัวฉันได้เหรอเพื่อน นายต่างหากที่ต้องรู้ไว้ว่าฉันเป็นคนโยนนายออกจากเวทีใน Royal Rumble สองพันยี่สิบ จำได้ไหม และฉันเนี่ยก็เป็นคนชนะ Royal Rumble สองพันยี่สิบเอ็ด ฉันทำทั้งหมดนี้ได้เพราะว่านายไม่สามารถจบงานของนายได้ในปี สองพันสิบสี่ และฉันกลับมาที่นี่เพื่อที่จะกระทืบนาย นายพยายามที่จะเดินตามรอยเท้าฉัน แต่นายไม่สามารถทำได้ นายมันเป็นแค่ตัวก๊อปปี้ของเอชในวัยเด็กเท่านั้นแหละเซธโรลิน เซธโรลินบอกหุบปากไปเลย ฉันไม่ใช่ตัวก๊อปปี้ของนาย ฉันดีกว่านายทุกๆอย่าง และนายก็รู้ดี นายอยากเจอกับฉันใน Summer Slam ใช่ไหม ได้เลย แต่ภาพมาที่ฟินบาเลอร์ให้สัมภาษณ์นะครับ ฟินบาเลอร์บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันเกือบจะได้เซ็นสัญญา จนกระทั่งบารอนคอร์บินมันโผล่หัวเข้ามา แถมสัญญายังโดนขโมยไปโดยจอห์นซีน่าอีก สัปดาห์นี้อย่างแรกที่ฉันจะทำคอร์บินจะต้องโดนจัดการ ฉันจะปัดมันออกจากธุระของฉัน หลังจากที่ฉันจัดการบารอนคอร์บินเสร็จแล้ว ฉันจะตามไปกระทืบจอห์นซีน่าแต่ภาพมาคู่สามนะครับ สตรีทโปรฟิตเจอดอฟซิกเลอร์แล้วก็โรเบิร์ตรูทคู่นี้สนุกเลย นี่แหละคุณภาพของ SmackDown นะครับ คือแมตช์อยู่ในระดับที่ดีสนุกสนานมีการพลิกไปพลิกมาพอสมควร ท่วงท่าเนี่ยมีจังหวะให้ลุ้นว่าจะชนะหรือไม่นะครับ ดูแล้วก็น่าติดตามถึงตัวแมตช์จะจบง่ายไปหน่อย แต่ก็พอเข้าใจได้ว่ามันเป็นแมตช์คั่นเวลาที่ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรนะครับ ก็ปกติจบง่ายอยู่แล้ว ตอนจบนะครับมอนเทสฟอร์ดใส่ From Heaven ก่อนนับสามไป โดยส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่าแบบนี้คือดีแล้ว ตัวแมตช์ไม่ต้องมีเนื้อเรื่องอะไรก็ได้ครับ แต่ปล้ำให้สนุกช่วยให้โชว์น่าสนใจขึ้นได้นะครับ เพราะการใส่ story ทุกคู่เนี่ยมันจะทำให้เนื้อเรื่องมันเละ ดังนั้นเนี่ยการมีแมตช์ดีๆเข้ามาระหว่างโชว์ทำให้คนดูโฟกัสแต่การปล้ำครับ และถ้าแมตช์มันออกมาดีเนี่ยคนดูก็จะสนุก แต่ภาพมาคู่ที่สี่นะครับเบียนก้าบิแลเจอเซเลน่าเวกาถ้าเซเลน่าเวกาชนะนะครับจะได้โอกาสชิงแชมป์ แมตช์นี้ไม่ดีเลยครับเซเลน่าปล้ำได้แย่มาก เบียนก้าเนี่ยพยายามแสดงถึงความแข็งแรงนะครับในหลายๆจังหวะ แต่รู้สึกว่าโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ชัดเจนอะ นางไม่ได้ดูว่าคล่องแคล่วว่องไวมีพละกำลังเยอะมีมีแค่ยกยกอะครับ ซึ่ง เซเลน่าเวกาตัวกระจึงหนึ่ง ไม่ได้ตัวใหญ่ไปกว่าเบียนก้าบิแลเลยครับ คือถ้าเบียนก้าไปยกแบบ ไนอาแจ็คไปยกแบบ ชาร์ลอตแฟลร์ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ มันก็โอเค แต่นี่คือเซเลน่าเวกา ตัวกระจึงหนึ่งตัวยังไม่ถึงหัวไหล่ของเบียนก้าเลยครับ เพราะฉะนั้นการยก suplex การยกทุ่มมันดูธรรมดามาก มันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเป็นจอมพลังตรงไหนนะครับ จัง จังหวะการใส่ท่าของทั้งคู่เนี่ยก็ดูมั่วไปหมด ทำให้แมตช์เนี่ยคุณภาพออกมาไม่ดีแบบไม่ดีมากๆ ตอนจบนะครับเบียนก้าบิแลเนี่ยจับเซเลน่าฟาดกับที่กั้นคนดูนะครับ แล้วก็ตามด้วย เค โอ ดี ชนะไป โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากให้ลิฟมอร์แกนเป็นคนออกมามากกว่าว่ะ เพราะว่าลิฟมอร์แกนเนี่ยปล้ำได้ดีพอสมควร ถึงแม้ถ้าเป็นแมตช์ที่นานเนี่ยเจ้าตัวจะปล้ำได้ดีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะดีกว่านี้ น่าเสียดายที่แบบ หายไปแล้วในตอนนี้อ่ะ แล้วก็ให้คาเมล่ากับเซเลน่ามามีบทบาทแทน ซึ่งแบบทั้งคู่ปล้ำไม่ดีอ่ะ แต่ภาพมาคู่ที่ห้านะครับ ฟินบาเลอร์เจอบารอนคอร์บิน ถือว่าเป็นแมตช์ ที่ไม่นานนะ แต่ว่าดีมาก ตัวแมตช์ไม่มีความอืดเลย ไม่มีความช้าเลยนะครับ พอฝั่งไหนได้เปรียบเนี่ย ก็จะพยายามใส่ท่าต่างๆ เพิ่มขึ้นเพื่อชัยชนะที่ตัวเองจะได้ มันดูเป็นการปล้ำเพื่อต้องการเอาชนะอีกฝ่ายจริงๆอ่ะ ซึ่งดีมาก เรารู้สึกถึงการต่อสู้จากแมตช์นี้ นะครับ ฟินเนี่ยปล้ำได้ดีเลย แบบ ยกให้เป็นนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดในคืนนี้เลยนะครับ ตอนจบนะครับ ฟินบาเลอร์ถีบคอร์บิน อัดเข้ามุมและตามด้วย Coup de Grâce กดนับสามไป หลังจบแมตช์นะครับ ฟินบาเลอร์บอกว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันมีรอยยิ้มเพราะฉันกำลังจะได้ชิงแชมป์ แต่ว่าฟินบาเลอร์คนนั้นตายไปแล้ว ฟินบาเลอร์คนนี้จะไม่ยิ้มอีกต่อไป และฟินบาเลอร์คนนี้ จะต้องการเจอกับโรมันเรนเพื่อชิงแชมป์ Universal Champion ถ้าฉันต้องไปกระทืบจอห์นซีนาฉันก็จะทำมัน โรมันเลนเปิดตัวออกมานะครับ โรมันเลนบอกว่าที่ปรึกษาพิเศษของฉันเนี่ยให้คำแนะนำสำหรับเรื่องราวเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ฉันเข้าใจว่าทำไมนายถึงไม่พอใจจอห์นซีนานะฟิน แต่ฉันอยากให้นายเข้าใจว่าฉันพยายามช่วยนายแล้ว เพื่อให้นายได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์ เพราะฉะนั้นเมื่อนายขึ้นมาบนเวทีของฉันในโชว์ของฉัน อย่าเอ่ยชื่อของท่านหัวหน้าเผ่าคนนี้ออกมาง่ายๆ จำใส่กะลาหัวไว้ โรมันเลนโยนไมค์ใส่ฟินบาเลอร์นะครับ ก่อนที่ฟินบาเลอร์เนี่ยจะผลักโรมันเลนตกเวทีออกไป หลังจากนั้นดีอูโซกับโรมันเลนครับก็ขึ้นมากระทืบฟินบาเลอร์ก่อนชูเข็มขัดปิดโชว์ไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับ ชิงแชมป์ SmackDown Tag Team Champion ดีอูโซเจอเดอะมิสเตริโอนะครับ เหตุการณ์ที่สองครับ เอดกับเซธโรลินจะเจอกันในซัมเมอร์สแลมเหตุการณ์ที่สามครับเซเลน่าเวกาเนี่ยแพ้เบียนกาทำให้ไม่ได้สิทธิ์ชิงแชมป์ เหตุการณ์ที่สี่ครับโรมันเลนกับดีอูโซเนี่ยออกมากระทืบฟินบาเลอร์ สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรกเจอูโซเจอโดมินิกมิสเตริโอนะครับเจอูโซเอาชนะไปได้ คู่ที่สอง ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลครับอพอลโลครูซเจอคิงนากามูระคิงนากามูระชนะฟาวนะครับ คู่ที่สามทามิน่าเจอทีเกนน็อกนะครับทีเกนน็อกเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่เบียนกาบีแลเจอเซเลน่าเวกาครับเบียนกาบีแลเอาชนะไปได้ แล้วคู่ที่ห้าฟินบาเลอร์เจอบารอนคอบินฟินบาเลอร์เอาชนะไปได้ โดยส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย SmackDown ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ เพราะว่าโรมันเรนเนี่ยไม่ได้เป็นตัวหลัก ซึ่งเข้าใจได้นะครับสำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าเข้าใจได้ คือซีน่ามันไม่ได้มาทุกสัปดาห์ เพราะฉะนั้นจะให้โรมันเรนออกมาตะโกนด่าซีน่าฝั่งเดียวทุกๆ สัปดาห์ก็ไม่ได้นะครับ เนื้อเรื่องหลักก็เลยไปตกอยู่ที่เซธโรลินแล้วก็เอจซึ่งเนื้อเรื่องหลักแต่ทั้งคู่ไม่ได้มาปรากฏตัว วันนี้มาแค่เอจเซธมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเซธมากระทืบเอจและเอจก็เจ็บกลับไปหลังฉาก ไม่ได้พูดไม่ได้จาอะไรนะครับ คือมันจะดูดีแหละ ผมก็อยากเห็นเซธโรลินกับเอจสู้กันนะ แต่ว่าผมเบื่อคำพูดของเอจที่แบบนายปลุกความโหดร้ายในตัวฉันขึ้นมา นายปลุกความเป็นคนเลวของฉันขึ้นมา ฉันจะใช้ความเลวของฉันสู้กับความเลวของนายอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมึงดูการ์ตูนเยอะไป เรารู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อไหร่เอจมันจะหลุดจากวงโคจรพวกนี้วะ วงโคจรว่าแบบโอ้ความมืดในจิตใจของฉันเนี่ยกำลังคืบคลานออกมาเพื่อที่จะจัดการนาย อะไรของมึง หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า เฮ้ย ถ้าเอดไม่พูดแบบนี้ เอดก็ควรจะพูดยังไงดี ผมรู้สึกว่าเอดก็จะแค่แบบ ฉันเห็นมาทุกอย่างแล้วเซธโรลลิน ฉันเห็นทุกอย่างในสมาคมนี้ในวงการนี้ ฉันอยู่ที่นี่มามากกว่า สามสิบ ปี ฉันเห็นทุกลูกเล่นที่นายคิดจะทำ และทุกๆอย่างที่นายพยายามจะทำเนี่ย ฉันทำมันมาหมดแล้ว ฉันเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่า และฉันจะโชว์ให้นายดู ว่าคนที่อยู่เหนือเกม คนที่ควบคุมทุกอย่างเนี่ย มันจะต้องทำยังไง และฉันจะจัดการนายใน Summer Slam อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ใช้ความว่าแบบไอ้เหี้ยกูเก่าว่ากูประสบการณ์กูเยอะกว่า กูอยู่มานานกว่า ลูกเล่นที่มึงพยายามปั่นเนี่ยทำไม่ได้หรอก ไม่ใช่ว่าแบบ ฮะ ร่างมารของฉันกำลังจะออกมา ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของแบบเดมอนคิงฟินบาเลอร์เขาเถอะ ตัวเองไม่ได้มี character ร่างมารก็ไม่ต้องไปพยายามขุดความดำมืดในจิตใจออกมา รู้สึกมันผมเห็นแล้ว ปวดหัวจริงนะครับ ก็เข้าใจได้ แล้วก็ในเรื่องของเจอูโซ โดมินิกมิสริโอ แล้วก็ ดีอูโซกับเดอะมิสริโอนั่นแหละนะครับ ตีกันเป็นศึกใหญ่ครั้งที่สองแล้ว ค่อนข้างน่าเสียดายเจอูโซอ่ะ โดยส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าเจอูโซเนี่ยมันมันมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้อ่ะ ตอนนี้คือติดอยู่ในลีก tag team นะครับ และลีก tag team เนี่ยมันก็ไม่ได้รับการอุ้มชูไปแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่าเจอูโซที่เดินตามโรมันเรนแม่งดูเท่กว่า ดูเท่กว่าการได้เป็นแชมป์ tag team แล้วก็ตะโกนโหวกเวกโวยวายสะใจนู่นนี่นั่นกันอยู่สองคนพี่น้องอ่ะ มันมัน character มันไม่ได้นะครับ แล้วก็ที่ผมเห็นแล้วก็หงุดหงิดใจที่สุดก็คือทามิน่าครับ ที่เป็นแชมป์ tag team ลำพังเพียงคนเดียว ตอนนี้เนี่ยเหมือน wwe ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ เพราะว่า tag team หญิงของ wwe เนี่ยก็แทบจะไม่มีแล้ว เพราะว่าเดนาบูกับแมนดี้โรสก็แยกกันไปแล้วนะครับไนอาแจ็คเชนาเบสเลอร์ก็แยกกันไปแล้ว อีกทีมหนึ่งที่มีใน Raw เนี่ยก็คือดูดอปแล้วก็อีวามารีสองคนนะครับ ใน SmackDown ที่ดูเป็น tag team จริงๆ ก็มีนี่แหละครับทีแกนน็อกกับชอสซี่หรือว่าชอสซี่แบ็คฮาร์ดเก่าเนี่ยแหละ ซึ่งผมคิดว่าทีมงานก็ไม่กล้าจะให้สองคนนี้ถือแชมป์เพราะว่าเป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งขึ้นมานะครับเพิ่งขึ้นมาจาก เอ็น เอ็กซ์ ที ก็คงจะยังไม่อยากให้ถือแชมป์ขนาดนั้น แต่ในมุมมองของผมเนี่ยเรียริปลี่มึงยังให้ถือแชมป์ใหญ่ที่สุดได้เลย นึกออกไหมครับเรียริปลี่ขึ้นมาเดบิวต์ใน WrestleMania แล้วมึงก็ได้แชมป์ Raw Women Champion ทำไมทีแกนน็อกกับชอสซี่ถึงไม่สามารถถือแชมป์ tag team หญิงได้วะ ไม่เข้าใจ และการที่ทามิน่าถือแชมป์คนเดียวสองเส้น แล้วไม่สามารถปล้ำ tag team ได้อะมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะถือแชมป์ tag team หรือเปล่า เจ้าแชมป์ tag team มาปล้ำเดี่ยวทำไมวะไม่เข้าใจ อีกคนนึงก็คือฟินบาเลอร์นะครับ ตอนนี้เนี่ยดูเรื่องราวน่าสนใจพอสมควร คิดว่าหลังจากจบจากซีน่าฟินบาเลอร์น่าจะเป็นคนต่อไป หรือนะครับ ถ้าให้ผม happy จริงๆ ก็คือยัดฟินบาเลอร์เข้าไปในซัมเมอร์สแลมอ่ะสามเศร้าแม่งไปเลย <laughs> จะน่าสนใจพอสมควรสำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่าเออฟินบาเลอร์ได้รับบทบาทค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี ตอนนี้ก็คือตีกับแชมป์โลกแน่นอนนะครับ แล้วผมชอบคำพูดที่เขาพูดว่า ฟินคนนี้ไม่ยิ้มอีกแล้วอ่ะ จะไม่มีฟินที่แบบเป็นที่รักของเด็กๆ เหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ย สมัยก่อนฟินบาเลอร์ character จะเป็นแบบชายหนุ่มยิ้มง่าย หน้าตาหอมหวานนึกออกไหมครับ แต่ตอนนี้ฟินบาเลอร์ออกมาประกาศว่าแบบกูไม่เป็นแบบนั้นแล้ว กูจะกระทืบทุกคนเลยที่ขวางทางของกูอะไรเงี้ย ผมชอบ ผมรู้สึกว่า เอ้ย มันต้องดิบแบบนี้เดี๋ยววะฟินบาเลอร์มันจะได้เท่ๆหน่อย อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ฟินบาเลอร์เปลี่ยนก็คือสีกางเกงครับ สีน้ำเงินมันน่ารักไปหน่อย อยากให้มันเป็นสีดำก็ยังดีนะครับผมก็ประมาณนี้ฮะ ผมรู้สึกว่า SmackDown สัปดาห์นี้ไม่ได้สนุกมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าเนื้อเรื่องไม่เข้มนะครับ เนื้อเรื่องไม่เข้ม แล้วก็ตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สามจากห้าแล้วกันนะครับ สามจากห้าตัวแมตช์ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ติดตามกัน อาจจะต้องอยู่ในช่วงจูนนะครับ การโอนย้ายนักมวยปล้ำต่างๆ อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ยังไงก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ มีอะไรพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ